ใส่สายอะไรเขาเรียกสายอะไรลูก สายรัดเป้า ใส่สายรัดเป้าเปล่า มีเว้นดำน้ำเปล่ามีเว้นดำน้ำเปล่าคะชื่ออะไรครับลูก เอาไม่บอกเลยจะรู้ได้ไงชื่ออะไรพูดเร็วๆเดี๋ยวลุงพาไปออกรายการเร็ว
เอาบอกหน่อยบอกหน่อยนี่ เออเอาเอาเอาเร็วพูดเร็ว
อันนี้ไปไปไหนลูกไปไหน
เอาพูดหน่อย
วันนี้ไปไหนไปไหน
พูดหน่อย
วันนี้เป็น
ไปดำเรือ
ไปดำเรือ ไปไหนนะลูกวันนี้เราไปไหนกัน
หนูไม่ไปดำเรือ
ไปดำน้ำ
ไปดำน้ำที่ฝั่ง
ไปดำน้ำที่ไหนคะ
พูด
เกาะ
ที่ที่ไหนนะเกาะอะไรนะลูก
พูดด้วยพูดด้วยเดี๋ยวป้าทำให้
ที่เกาะอะไรไม่รู้
มองมองมองนี่มองนี่
มองกล้องมองกล้อง
เฮ้ย ที่วันนี้เราไปไหน
วันนี้เราไปดำน้ำค่ะ
ดำน้ำที่ไหนลูก
ที่เกาะทะลุค่ะ
เกาะทะลุนี่อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอบางสะพาน
บางพันบางพันอะไรนะ
บางพานน้อย
บางพันน้อยอยู่จังหวัดอะไรคะ อ่าจะไปดำน้ำว่ายน้ำเป็นยังเนี่ย
ประจวบคีรีขันธ์ เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วค่ะอ่า
บอกด้วยใครสอนบอกด้วยใครสอน ใครสอน
ลุงเฉาก๊วยค่ะ
พูดดีๆนะเฉาก๊วยอ่ะเฉาก๊วย ดูเฉาก๊วย
ได้กินอเมริกาโน่น้ำทะเลกัน
นั่นเนี่ย โดนน้ำทะเล
ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาลแต่ว่าใส่อะไร
อ่าไม่ใส่น้ำตาล ใส่น้ำทะเลแทน อร่อยเจอ
ใช่ไหมเอาเก็บเดี๋ยวว่ามามันกันแดดใช่ไหมไม่กันแดดไม่อ้อ เอามาไหมอ่ะแดดหายเลย
โอ้ลาว
แดดมาแล้วครับแดดมาแล้ว เนี่ยเธอเธอเธอเก่งนะ
รู้ รู้ไหมทำไมแดดถึงไม่มี
ทำไมฮะนี่ครีมกันแดดเอาไม่มีแดดแล้ว ไม่มีจริงเลยทีเนี้ย
ขายไงนะครีมเนี่ยขายไงนะอ่ะกันแดด
แดดไง
อ่าทำไปขายข้างในทำไปขายข้างในเก็บไป
เก็บแดด
ก็ดูเองก็ดีขายนะ
นี
นี่กันแดด่นะ
กันแดดครับแดดไม่ออกนะครับวิธีการใช้ครีมกันแดดที่ถูกต้องนะครับ อ่าถ้าไม่ใช้ไม่ใช้ทำยังไงนี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเอาไม่ออกเลย ทะลุนะครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่เกาะทะลุนะครับทะลุอยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่ฮะ
ตามตำนานแล้วนะครับมันโดนสากกระเบือของยายลำพึงนะครับ
อยู่นู่นนะ
ดูยายลำพึงอยู่ฝั่งโน้นครับ
นู่นนะครับยาลำพึง
เขาขวางขวางใส่ใครนะขวางใส่ใครนะ
ฟังใส่ตามองไล่ครับ
ขวางมองไล่
อ่า
อ๋อทะเลาะกันเรื่องนางยมโดย
โอเคครับอันนี้ถึงแล้วนะครับเกาะทะลุนะครับ เดินทางจากเกาะทะลุมากี่นาทีครับอันนี้ฮะ สิบห้า กี่กิโลครับกี่กิโลครับจากฝั่ง หกกิโล
เฮ้ยหกกิโลเองอะ
โอ้หกกิโลเมตรครับ
โอ้ไหวมาก็ได้นะ
นี่ครับเฮ้ย นี่ครับ
รอเดี๋ยวรู้ไหวกลับเลย
จุดทะลุของอำเภอบางสะพานน้อยครับเกาะทะลุ อ่าเห็นอะไรบ้างลูกเห็นอะไรบ้างลูก
ปลาปักเป้าเห็นหอย
ปลาปลากระเป้า
หอยอะไร
เม่น
หอยหอยแมงภู่
ไปดำลักไหนมากินโดนลักไหนก็ว่า
โดนลังไหน
เห็นหอยเม่น
หอยแม่นอ่า
เห็นสาลายด้วย
เห็นสาหร่ายด้วยเห็นอะไรบ้างลูกข้างล่าง
ลัง
เห็นอะไรนะ
ปลากระลัง
ปะการัง
ปะการังไง
ปลาดาวด้วยปลาดาว
ปลาดาวด้วยอะไรอีกนะ
ใสยัง
ดอกไม้ทะเล
ดอกไม้ทะเลด้วยเด็กคนนี้เห็นอะไรบ้าง
ไม่เลยเลย
ได้ข่าวว่าเป็นผู้ประสบภัยเหรอครับ
มือจบเลย
กลับขึ้นเรือไม่ได้กันอยู่สามคนแล้ว คือเป็นตีอ๋อ
ไหวอย่าถึงอย่าถึงไม่ยอมถึง
ผู้ประสบภัยนักท่องเที่ยวหรือผู้ประสบภัยครับ
พอกลมน้ำผมวาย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 กะถึงเลยเอ้ายังไงฮะนี่ยังอยู่ที่เดิมเลย
ตัดสินใจไหวหันทิศทางกลับไปทางนู้น
อืมหมดเรื่องไป
แล้วก็หันมาถามว่าใครวะ <laughs> ใครวะไม่รู้จัก
โอ้ยผัวกัน
อ๋อหัวกัน โอ้ เย็นเจี๊ยบ อันนี้กางเต็นท์ได้ป่ะทีเนี้ย นอนที่นี้ได้ อ๋อจนถึงเวิร์งนู้นเลยเหรอ นู่นเลยครับมากางเต็นท์ได้ครับ ดูความละเอียดของทรายที่นี่ครับ อืม ละเอียดมากคุณผู้ชม นี่คือ อ่าวขาม ที่เกาะทะลุ อำเภอบางสะพานน้อยนะครับก็อยู่บนพื้นที่เกาะทะลุ แต่ฝั่งนี้เขาจะเรียกว่าอ่าวขามนะครับ ทรายหาดจะสีขาว นักท่องเที่ยวมาได้ เห็นเมื่อกี้ถามพี่คนเรือเขาบอกว่า กางเต็นท์ได้ด้วยนะที่เนี้ย จริงบรรยากาศคือดีจ้ะ ดูฮะ ดีมากเลย แถวบ้านผมเองโอ้โหดูชายหาดดิ ขาวใส บนชายหาดก็จะมีเศษปะการัง ลอยขึ้นมา โอ้สวยมาก โอ้ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
ว่ายวนไปมาน่าเอ็นดู
เอออะไรวะ
นี่หญ้าทะเลนะครับ
หญ้าทะเลเหรอครับ
ทะเลครับ
ใช่เหรอ นำมาไปดู เออ
เที่ยวนะเออ
อะไรอะไรไม่รู้ เหมือนเรามาเลย <laughs> ติดเกาะ
เป็นเป็นความสามารถทางธรรมชาติ
นี่ สวย เดี๋ยวนะ นี่ครับเป็นซากปะการังมากองรวมกันโอ้เยอะมาก ก็คงจะโดนคลื่นทะเลซัดมา อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ เรียกไม่ถูกช่างมัน นี่ฮะโอ้ยเหมือน เหมือนมาเกาะร้างเลยนี่ คลาสสิกมาก อืม โอ้สวยมากวิวมุมนี้ครับ สวยไหมครับสวยไหมครับทุกคน เป็นผู้ประสบภัยเหรอครับ
หินโคตรลื่นเลย
ฮะ
เหยียบหินลื่นไปรอบ
ไหนอะ อ้าว
ในน้ำลื่นปื๊ดเลย
อ๋อนี่สวยเห็นไหม
อ้าวเฮ้ย ไม่เชื่อว่าเนี่ยถ้าไม่ตายคือมันกระดุกกระดิก เนี่ยฮะ
เหมือนไหมเหมือนกล้วยไม้แต่มันคืออะไร
ดูถามถามถามน้อง
อันนี้มันคือต้นอะไรอะคะ
เรียบร้อยเป็นคำตอบที่ชัดเจนมาก
ไม่รู้
ไกด์บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้ครับ
What is this? What is this?
วัด
อ๋อนอเรียง
นอเรียง
นอเรียง นอเรียง ต้นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะดิ นี่ฮะ
อะไรนะ ตรงกลางเหรอ
ที่ก็มันขึ้นเยอะมีปลายนะ
นั่นเหรอต้นนู้นเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
แล้วโครงใต้ที่มี ราเยอะๆอ่ะ
ต้นไทรอะ <laughs> ต้นไทรไม่อยากของกลางว่าให้มีละเยอะ
นะ เออ
ต้นอะไรไปเนี่ย
วัดรู้แค่แค่นาม
ต้นอะไรหญิงว่ามันต้องทำเหรอ
อิสกงกลาง
อ๋อใช่เหรอ
ใบดูใบไหมน่ะ
อ้าวโกงกลาง
เออ
เชื้อครู เชื้อครูได้ดีทุกคนครูก็ไม่รู้ครูก็มั่ว
ครูก็ไม่รู้ครูก็มัว
เออ ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ โกงกลางนะ
เอาที่รู้ก็คืออยู่ในน้ำเค็มก็ไม่ตาย
เออยุ่งอย่างมันก็ไม่ตาย
อยู่บนบกก็ไม่ตาย
เออเอากับมันนะต้นไม้ปีศาจ
ต้นไม้กี่
ปีศาจโอ้ยทรายนุ่มมากเลยนะ ทรายนุ่ม
ทรายนุ่มๆเหมือนเดินบนแป้งมันนะ
ใช่นี่คือทะเลแถวบ้านเราเนอะ
บ้านเราเลยครับ
แต่อยู่แค่เราไม่ก็ได้มา
ได้
<laughs>
นานๆเราจะมากันที
ใช่ครับ เกาะทะลุอันนี้เรียกว่าหาดขามเพราะว่า
มีต้นมะขาม
มีต้นมะขามใช่นู่นต้นมะขาม อยู่
เดินหาพันทะเลกันนะ
สองต้นเจาะ ยังไง อย่างอาการคือยังไง
มันคือน้าจะเหนื่อยเลยแหละท้า
เอารู้หรือพอ
รู้มันแล้วหนังประกบไม่ไปไหนเลยเนี่ย
เออ
อ้าว
อ้าว
หนังหนังกินในนี้อยู่
เออยิ้มด้วยยิ้มด้วย
กิน กินไอติมอยู่กินไอติมอยู่
กินอะไรโลกกินอะไร ไอติมเหรอ กินได้อ่ะ
อ่ะให้ลุงทรงศักดิ์กินไหมอ่ะป้อนป้อนป้อน
เออ โอ้ ไหนป้อนป๊าป๊าดิ ป้อนป๊า เฮ้ย ผูเหมือนรองเท้าใครเนี่ย
เราใครคนไม่รู้ แล้วตอนนี้เป็นรองเท้าเรา
เหมือนเลยเปล่า
ผูเหมือน
ตอนนี้เป็นรองเท้าเราแล้วตอนนี้
มาเที่ยวเกาะยังไงให้ได้รองเท้ากลับบ้าน
พอดีเลย
นี่เฮ้ย อะไรนี่หัวเด็ก มีหัวเด็กขายไหม หัวเด็กขายไหม หัวเด็ก <laughs> แต่นี่มีหัวเด็กขายไหม เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับดำน้ำเสร็จวันนี้เรามาที่หน้าเกาะทะลุ มาที่หาดขามนะเมื่อกี้มีเต่านะครับแต่เราถ่ายไม่ทัน เต่าขึ้นมานะฮะ อันนี้เรากำลังมุ่งหน้ากลับฝั่งครับ ด้วยความเร็ว สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ <laughs> ปุ๊บปั๊บทริปปุ๊บปั๊บทริป กลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน